ก่อนต่อไปนะ แต่มันต้องกรอบแน่นอนเพราะให้ตามสูตร อืมอืม อืม กราบสวัสดีครับพบกับผมไม่ได้ช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับนี่ครับ เฮ้ยนี่นะ นี่ หางหมูกรอบกรอบมาพร้อมกับส้มตำหมูยอ ตำอะไรกันล่ะ ตำแตงตำแตงหมูยอ มาครับกินข้าวน้ำกันครับ มาครับกินน้ำกัน หางหมูกรอบกรอบเบ้ยจะกรอบบ่กรอบว่ากรอบไปก่อนได้ไปนะ แต่มันต้องกรอบแน่นอนเพราะให้ตามสูตร อืมอืม อืม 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 กรอบจนหูสิ้นหวังเอ้ยกรอบไปเหลือ สุดยอด อืม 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 เพราะมันกรอบธรรมดาเลยไม่ต้องบอกว่าโคตรกรอบ อืม มากินข้าวกันครับ ตำหมึกแตงใส่หมูยอ อืม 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 กรอบคักกรอบแน่พี่น้องเอ้ย กรอบจนหูสิ้นหวัง สุดยอดเลย อืม อืม หามากรอบว่าได้ไปทั่วตลาด แต่แต่หมักแตง ก็เลยได้กินตำแตง สมัยเด็กน้อยครูบอกเขียนจดหมาย เชิญพี่มากินตำแตงบ้านน้องสันมา แตงน้องกำลังลูกใหญ่ ตอยแต่แต่ดอแตง แต่มาทำมาลูกกันลืมใส่กว่าไก่เด้ลูสันมา อืม อืม มันก็สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้ผมใส่เตาอบลมร้อนนะ ใส่เวลาอบ ครั้งละ สิบห้านาที มันต้องบังความนะแต่บ่บังมันประกอบ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาได้ครับกินข้าวกัน ปวดนางเบิ่งหน้า เขาดังนะตอนนี้นะ หาแสนวิวแล้วหาแสนกว่า แถมมีคนรายการโทรทัศน์มาขอเอาคลิปไปลงในรายการโทรทัศน์อีก ดังในใน ติ๊กต็อก กำลังดัง รอบที่แล้วเฮ็ดแบบนี้ เราไปสับไปหั่น ผัดกะเพราโอ้ยหมอแซ่บ อืม อืม ตรงนี้มัน มีเนื้อขนาดนี้ตรงนี้ กินบอนกรอบๆกัน อืม แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม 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 อืมแซ่บครับ แต่มื้อนี้กรอบก็มื้อนั้นอยู่ อืม อืม เอา กินเสร็จไปต้องไปโรงพยาบาล ให้หมอเช็คหูให้ กรอบคักว่ามันหูที่หนวก อืม กรอบเท่าไหร่ยำอยู่นี่อ่ะ มะพร้าวทั้งต้นยังหล่นไหม อืม เอา คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้สักก่อน โอเคนะครับ คลิปนี้ต้องจบไว้แค่นี้สักก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณโนเมนขอบคุณใจ จะพบผมไม่คลิปหน้าขอบคุณครับ